เริ่มแล้วครับ เกมใหม่ของพวกเรา เล่นซ่อนแอบในสวนสัตว์ แล้ววันนี้เราได้เป็นสัตว์จริงๆ
คนหาจะเป็น เป็นคนยิงสัตว์
เป็นนายพรานเหรอ อู้มีนายพรานด้วย แล้วเราต้องเป็นสัตว์อะไรอ่ะ เราไปเลือกสัตว์กัน
เก้าเลือกไม่ได้
เหรอ
มันแต่ว่าถ้าเราได้ถ้าเราได้เครดิตอะเราจะได้
สามสองหนึ่งศูนย์
มาครับ เรามาดูกันว่าเราจะเป็นตัวอะไร
เจ็ดหกห้าสี่
สามสองหนึ่งสอง
สองหนึ่ง
สอง
น้องบิง
เป็น
แมงมุม กบ น้องบิงเป็นกบ
มาละพ่อหนูเป็นยีราฟ
เฮ้ย
พ่อหนูเป็นกระต่าย
เออ บิงเป็นกระต่าย โอ้โห น้องไบร์ทเป็นยีราฟ ยีราฟจะไปแอบที่ไหนเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ ส่วนกระต่ายดีมาก กระต่ายแอบมิดมาก ทุกคน
พ่อเนี่ยหนูใส่แว่น
น้องบิงเป็นกระต่ายใส่แว่น อ๋อนายพรานอยู่ตรงนั้นไง
bro bro what's up bro นายพราน
เดี๋ยวนะไบร์ท
What's up นายพราน
ไบร์ทเป็นยีราฟอะโดนนายพรานตามล่าแล้ว บิงก็โดน
No bro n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 o bro
เร็ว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 
ไม่เนี่ยไม่เนี่ยตรงนี้
อุ้ย
เดี๋ยวดูตา
ยีราฟ ยีราฟกับกระต่ายอยู่ด้วยกัน
bro bro
กระต่ายหนี
bro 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 bro
อุ้ย
bro bro bro
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทอย่าตามน้อง
bro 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 bro
เอาแล้วเอาแล้วไบร์ทบิงบิงอ๋อบิงหมอบได้เหรอ มันกดหมอบได้ด้วยกระต่ายหมอบ ส่วนไบร์ทกระโดดอย่างเดียวเลย
ตายแล้วจะตายแล้ว
น้องไบร์ทเนี่ย
กาฟ้า
เป็นยีราฟที่แอบยังไงก็แอบไม่มิดเพราะยีราฟ
จะเป็น แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งต่อไปหนูจะเป็นมด
ส่วนกระต่ายยังรอด บิง บิงเอาให้รอดได้ไหม
ไม่รู้
รอดได้อยู่แล้วเหลืออีกแค่ห้าสิบวิเอง เอาใจช่วยน้องบิงด้วย น้องบิง เป็นกระต่ายที่แอบมิดเก่งมาก แอบซ่อน แอบซ่อนได้เก่งมาก แต่ถ้าใครเป็นยีราฟอะยังไงก็โดนเนาะ เพราะว่าตัวเขาใหญ่ไง นายพรานแค่เดินไปเดินมานายพรานก็เจอแล้ว
ช้างยังไม่ได้โดนเลย
เออมีช้างด้วยนะ บิงอยู่เฉยๆนะ
สิบห้ายี่สี่
โอ้ยเหลือยี่สิบวิ ไม่ต้องนับไม่ต้องนับไม่ต้องนับ เราเราเราโชว์ตัวเลยได้ไหม
โชว์ตัว
โชว์ตัวเลย เหลืออีกสิบวิยังไงก็ได้
ไม่
นี่นี่บิงโชว์แล้วไบร์ทไบร์ทบิงโชว์แล้ว
โชว์ตรงไหน
เหลืออีกห้าวิบิงโชว์เลยห้าวิเอง
ถ้าเป็นใบ
สามวิเองสามวิโชว์ตัว เออ เออโชว์ตัวเก่งมากน้องบิงชนะ ทุกคนกระต่ายแบบ ต่อไปต่อไปเราเป็นมดนะไบร์ท
ผมรอดหรือเป็นมด
โอเคน้องบิงได้เป็นอะไรนะ
นี่นะพ่อหนูเป็นมด
น้องไบร์ทเป็นมดจริงๆด้วย เฮ้ยน้องบิงเป็นปลา
ถ้าหนูจะอยู่ให้ใกล้ตัวนี้นายพรานมากที่สุด
ตอนนี้น้องไบร์ทเป็นมดครับ
ตอนนี้หนูอยู่ใกล้นายพรานมาก
เป็นมดเป็นมดเป็นมดแอบซ่อนอยู่ใกล้ๆนายพรานเลย เพราะเขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดบิงเป็นอะไร
มันยืนตรงนี้
บิงเป็นปลาเหรอ เป็นปลาอยู่บนบกได้เหรอหนูทำไมไม่โดดลงน้ำไปอ่ะ
มันไม่มี
อุ้ยแมปนี้ไม่มีน้ำเหรอ มีมีนี่น้ำอยู่ตรงนั้น
มันไม่ต้องก็ได้
บิงเร็ว
ป่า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 
มันไม่ต้องก็ได้
พอแบงค์อยากเห็น
เห็นอะไร
บิงโดดลงน้ำอ้าวบิงตายเหรอ
อืมตายตั้งนานแล้ว
ก็บิงเป็นปลาแล้วไม่ยอมลงน้ำ
นี่คือท่าหมอบของมด
อุ้ยถ้าหมอบอ่ะเนี่ย มดตีลังกาอุ้ยบายบายอย่าทำอย่างนั้นมันมีกลิ่นออก มดเล่นหมุนมดหมุนครับมดหมุนไหนมดยืนหน่อยมดยืน นี่มดยืนยืนตูดโดดเฮ้ยเฮ้ย เดินมามีคนเดินมาใกล้เรา สิบสองแล้ว เก้าวิเปิดเผยตัวตน มาสิมาสิ มาเร็วมาเร็วอุ้ยอุ้ย
เอาตาย
จริงปะ อุ้ยทุกคนเราเปิดเผยตัวตนแล้วเราโดนโดนยิงไกล เฮ้ยเขายิงแม่นเนาะ
ก็ก็หนูอ่ะก็หนูเป็นตัวสัตว์ตัวเล็กไงโดนยิงทีเดียวตาย
อ๋อถ้าเป็นยีราฟโดนยิงหลายที อ๋ออย่างนี้นี่เอง
พ่อต่อไปหนูอาจจะเป็นงู
ใช่ไหมหนูจะเป็น
อาจจะ
จะเป็นไอตัวนี้กระต่ายกระต่าย
โอเค
ไม่ใช่ตัว
ไม่เอากระต่าย
มันเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้
มาจูมาจู
ใช่เหรอมาจู
ไม่ใช่
อุ้ยแมป
น่าจะเป็นงู
แมปเครื่องบิน
ไม่ใช่ละ เฮ้ย
นี่เขาแล้วหนูเป็นตัวนี้
น้องบิงเป็นงู
แล้วเขาแล้วหนูเป็นตัวนี้
อ๋อไบร์ทเป็นกระรอกบิงเป็นงูเฮ้ยงูก็ดีแอบมิดเลย บิงงูดีงูดีนี่นี่งูสะบัดหางงูงูสะบัดหางเก็บหางได้ยืนได้ด้วยอุ้ยอุ้ยยืนยืนยืน
วิว
อุ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี น้องไบร์ทแอบซ่อนอยู่หลังกล่องครับ
พ่อจะด่า
งูแอบซ่อนอยู่หลังกำแพงครับ
งูด่า
งูด่าได้อุ้ยงูด่ากลายเป็นสีแดงตอนนี้พวกเราน่าจะรอดปลอดภัยนะเพราะเราเป็นสัตว์ตัวเล็กอุ้ยมีคนมาบิง บิงแอบให้ดี บิงโอ้โห บิงเลื้อยแรงเหมือนกันนะ
เลื้อยแรง
ใช่บิงเลื้อยอ่ะเลื้อยคานอ่ะเลื้อยคานเร็วมาก
บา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 
ไบร์ทมันมาข้างหลัง
บา อาบังอาบังมาขายอินเดียจากลูกจากเมีย
อุ้ยไป
ขายโรตีตาย
ขายโรตีตายเหลืองู งูจะรอดไหม
เหลือกี่ตัวเหลือห้าตัว
เหลืออีกสี่สิบวิ บิงบิงต้องรอดบิงต้องรอดบิงต้องรอด ขอให้บิงรอดนะ
เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิ
ใกล้แล้วอ่ะ บิงหลบให้ดี บิงรอดบิงรอด
หนูพี่
เฮ้ย ต่อไปบิงจะเป็นเหรอ
ใช่ บิงเปิดเผยตัวตนเปิดเผยตัวตน
ไม่ เอา
เปิดเผยตัวตนเร็วอุ้ยชนะแล้วบิงชนะ
นะบิ งยังไม่เปิดเผยตัวตนอ่ะ
ไม่อยาก
อุ้ยงูชนะ เรามาดูว่าบิงจะเป็นนายพรานได้จะฆ่าจะหา จะจับสัตว์ได้กี่ตัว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 พนักงานดูแลสัตว์ครับ
เป็นนายพา
นั่นไงบิงเป็นพนักงานดูแลสัตว์
มีสัตว์ทั้งหมดสิบสองตัวหนีออกมาน้องบิงเป็นนายพรานจัดการนกฟลามิงโก้ตัวที่หนึ่งจัดการไปแล้ว หนึ่งตัวบิงเก่งมากเป็นนายพรานนี้มันสนุกจริงๆ เอาละครับตามหาอยู่ในห้อง
นี่แบงค์แบงค์
เอาละครับอยู่ตรงไหนมีรถตำรวจเต็มไปหมดเลย อุ้ยบิงยิงไปแล้วอ๋อยิงแล้ว โอ้โห น้องบิงอุ้ยอุ้ยอะไรอยู่ข้างหลัง
แบงค์แบงค์ดูแบงค์ แบงค์
งูงูเลี้ยวปลา
ปลาปลา
ยิงปลา ปลาหลุดออกมา
ปลาปลาแล้ว
อันนี้นะครับเราไม่ได้ยิงจริงนะแต่เราใช้ยาสลบ แล้วเราก็จะจับสัตว์ไปปล่อยจระเข้บิงจัดการจระเข้ จระเข้กระโดดหนี อุ้ยสิงโต สิงโตก็หลุดออกมา อุ้ยโดนอุ้ยตัวนี้ก็โดน อุ้ยน้องบิงจัดการสัตว์ได้เยอะมาก อุ้ยจระเข้
นี่หนูไปเองไปเองนี่คือใบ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 
ไบร์ทจัดการจระบิงจัดการจระเข้พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเป็นจระเข้
นี่คือใบ
อุ้ยบิงเก่งอ่ะ อุ้ยเล่นเป็นนายพรานมันสนุกบิงเหลืออีกหกตัว บิงไปที่อื่นตรงนั้นไม่มีอะไร
นี่อะไร
ก็ค่ายนี่ไง
ช้าง
ค่าอะไร
เนี่ยไอตัวนี้ไง
อ๋อแรดเหรอ
เออ
อ๋อ น้องบิงตาดีมากมันมีแรดแอบอยู่ข้างบน
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
น้องบิงน้องบิงจัดการ อีโกน่า
เฮ้ยอย่ามา
กิ้งก่า
อย่ามาที่นี่
กิ้งก่า
อย่ามาที่
น้องบิงน้องบิงกดอันนี้แป๊บนึงโอ้ยเป็ด
นี่นี่
นี่นี่
เป็ดเป็ดห่าน
นี่นี่
เฮ้ยไม่ไม่ได้
เป็ดห่านเป็ดห่านอยู่ตรงนั้น เอาแล้วครับเหลืออีกห้าสิบวิเท่านั้น
โอ้ยอย่าบิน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 
อย่าบินอย่าบินอย่าบิน
โอ
เหลืออีกสามสิบวิเท่านั้นเหลืออีกสามตัวบิงโอ้ยเจ้าตัวนี้มันวิ่งใหญ่เลยโอ้โห
ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นมี
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง หายไปไหนแล้วไปแอบไหนแล้ว แอบไหนแล้ว โอ้โหบิงยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าเหลืออีกสิบวิอุ้ยเหลือสัตว์อีกสองตัวเองเราหาไม่ครบอ่ะ โอ้มีอีกสองตัวแอบมิดมากนั่นไงนั่นไง ลิงคิงคองแอบอยู่โอ้ย
คลิงคิงคอง
คลิงคิงคองอุ้ยเป็นนายพรานสนุกมาก
พ่อหนูหนูหนูหาไม่เจอสองตัวเลยอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรทุกคนและเกมนี้งูหลุด
งู
งูหลุดออกมาจากสวนสัตว์
งูนี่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 งู
ของน้องบิงงูใส่หมวกของน้องไบร์ทอ่ะ งูห้อยหัวไม่มีหมวก แอบให้ดีแอบให้ดีเอาจริงไปเลยอุ้ยงูงูสองตัวยังรอดอยู่นะครับ
ถ้าหนูว่าหนูตายแน่เลย
เพราะว่าเขาอยู่ใกล้หนูใช่ไหม
พูดไกล
หนูก็เปลี่ยนที่แอบสิ เขาเพิ่งหาได้แค่สองสามตัวเอง บิงเปิดเผยตัวไปเลย นี่แอบข้างบ้านแอบข้างบ้านสีฟ้าโอเคตอนนี้นะครับน้องไบร์ทเป็นงูขดอยู่ตรงสีแดงนะครับส่วนน้องบิงเป็นงูขดอยู่ตรงบ้านสีฟ้าครับ
ใกล้มาก
มาใกล้บิงนะครับเหลือแค่ยี่สิบวิครับบิงเปิดเผยตัวตน
ไม่ หนูตัวเล็ก
หนูโดนยิงทีเดียวหนูตายเลยนะ
เออเออเออไม่ต้องเปิดเผยหรอกเพราะว่าถ้ามันเห็นปุ๊บเราตายเลยนะ
ห้าสิบสี่สามสิบสองสิบเอ็ดสิบ
งั้นเอาสามวิก็ได้บิงสามวิแปดเจ็ด
เก้า แปด เจ็ด
หก
หก
ห้า
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
สี่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
สามบิงเปิดเผยตัวตน
ไม่
เปิดจะโดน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 เปิดจะโด
เฮ้ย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 
ชนะ ทุกคนเป็นงูเกมนี้ถ้าเราเราเลือกเป็นงูเรารอดเลย
งั้นต่อไปตอนหนู
เดี๋ยวนะ
พ่อพ่อ
น้องไบร์ทจะเป็นนายพรานแล้วเหรอ
ใช่
นี่พ่อเลือกเลือกตรงนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอเค
ก็
นี่วิธีการเลือกแล้วก็เลือกเป็นสัตว์
ก็เลือกได้เลย
แต่ว่าถ้าบัตรเราแต่ว่าถ้าบัตรเราถ้าบัตรเราไม่
อะไรก็ได้ น้อย
ถ้าถ้าเราไม่มีบัตรเนี้ยเราจะเลือกไม่ได้
อ๋อต้องสุ่มนี่ไงสัตว์หลุดออกมาเต็มเลยช้างม้าวัวควาย นกกระจอกเทศ
พ่อ พ่อ
ตายหนึ่ง
พ่อ
ตายหนึ่งเก็บได้แล้วหนึ่ง
พ่อ
ว่าไงครับ น้องบิงเป็นอะไรอ่ะมด
แมงมุม
แมงมุม
หมด
ช้าง
ตาย
ช้างตายแล้วสอง
ตายตายสอง
โอ้เออเจ้าตัวเล็กตายสามอุ้ยตัวอะไรใหญ่ๆอ่ะ
ตายสาม
ยิงยิงช้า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 ง
สองตายตาย
ช้าง ช้าง
สองตาย
ช้าง
ตาย
ช้าง
ตายหนึ่งตายสี่ตายสี่
ใช่ ตายสี่แล้วตายสี่แล้วเหลือเวลาเยอะอุ้ยอุ้ยมด
หมดตายหนึ่ง
มดตายหนึ่งมดบิงป่ะอ้าวบิงตาย
ตาย
อะไรน่ะเป็นแมงมุม
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มดบิงเออ
แมงมุมเหรอ เจอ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 จระเข้จระเข้
ไปทำเวลาดีจระเข้จระเข้แอบ จัดการจัดการจัดการเดินตามให้ได้ไปจัดการจระเข้ เรายิงยาสลบใส่จระเข้ครับเพื่อที่จะเอากลับเอาเขากลับไปปล่อยที่สวนสัตว์ตัวอะไรอยู่นั้นน่ะสองตัวเลย
จมแล้วจมแล้ว วางเหรอ
ตรงนั้นก็มีตัวนึงน่ะเอาขวางก่อนเหรอ เอาขวางก่อนเอาขวางก่อน นู่นมันแอบไปนู่นแล้ว ได้ได้อีกหนึ่งขวางขวาง
ตายตาย กวาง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 ข้ามถนนกวางข้ามถนน
ขวางข้ามถนน ขวางจัดการได้อุ้ยเหลือห้า
ตาย แรดแรดแรด
แรดแอบอยู่อุ้ยมีสองตัวเลยอยู่ตรงนั้นน่ะ
ช้างกับแรดช้างกับแรด
ช้างกับแรดโอ้โหเอาไหนดีเอาช้างก่อนเนาะ โหช้างสีฟ้า
ป้องป้องป้อง
โหยิงตูดช้างเลย
ป้องป้อง ป้องป้องป้อง
ยังไม่ตายช้างยังไม่ตายช้างใช้ใช้ยาสลบเยอะมากได้แล้วเหลือแค่สี่ตัว
ป้อง ป้องป้อง ป้อง
อะไรตัวนึงอยู่ไหนอะ
ป้องป้องป้อง
อุ้ยอุ้ยเขาแอบเหรอ
แรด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 
แรดแรดแรด
ตาย
แรดตายเหลืออีกสามตัว เหลืออีกตัวเดียวก็เท่าน้องแล้วเฮ้ยทุกคนเหลืออีกสามตัวเราหาอะไรไม่ได้เลยอะ ทั้งทั้งที่เรามีเวลา บิงอ่ะเขาแอบเก่งนั่นไงใช่ปะ
มาตาย
เฮ้ยสองได้เท่าบิงแล้วเย้ หมดเวลาพอดีเลย ทุกคนสนุกมาก และนี่คือเกมเล่นซ่อนแอบในสวนสัตว์มีทั้งนายพรานแล้วก็มีทั้งสัตว์หลุดออกไป
ใช่
สนุกจริงๆครับงั้นสำหรับคลิปนี้เกมนี้ชื่อเกมอะไรเปิดดูสิ
ซูสัตว์หรือออฟหรือว่าซูออฟ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะ
โอ้